ยอดวิวแต่ละคนขึ้นเลยข่าวลุงใช่ไหม สาธุก็ให้บุญกุศลที่ ข่าวลุงเนี่ยนะได้ทำให้ หลายๆคนได้มีอยู่มีกินมากขึ้นเนี่ยนะขอบุญกุศลตรงนี้หนุนนำให้ลุงแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้มีความสุขขอให้ผ่านพ้นทุกภัยผ่านมารผจญขออย่าได้เข้ามากล้ำกาย ยิ่งใครพูดเรื่องลุงมากๆหากินกับลุงมากๆโดยเฉพาะคนที่เกลียดลุง ยิ่งหากินกับลุงมากๆขอให้บุญกุศลนั้นหนุนนำอย่าง แรงเลยแรงกล้าเลยยิ่งคนที่เกลียดลุงยิ่งพูดเรื่องลุง ก็ขอให้ บุญกุศลนั้นยิ่งแรงแรงขึ้นไปนะอานิสงส์นั้นยิ่งแรงขึ้น ขอให้ลุง ได้รับบุญกุศลนั้น สาธุ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
<laughs> ใช่ไหม นะเพราะว่า เขาเรียกว่ายิ่งทำบุญกับคนที่เกลียดเราอ่ะ มันยิ่งได้อานิสงส์แรงค่ะ นะยิ่งได้อานิสงส์แรง ยิ่งเราอนุโมทนาให้เขาอ่ะอานิสงส์นั้นมันก็จะยิ่งแรง แล้วป้าคิดแบบนี้ คนที่เกลียดเราคนที่เขาด่าเขาว่าเราอ่ะ นะเขาอาจจะได้รับกรรมของเขา แต่เราได้รับอานิสงส์ผลบุญตรงนั้น ป้าเชื่ออย่างนั้นค่ะนะส่วนคนเขาจะมองยังไงก็คือปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป อานิสงส์ตรงเนี้ยนะให้ลุงผ่านพ้น ทั้งหมดเลยแล้วกันนะเอาเถอะนะหลายปีที่ดักมาก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะ ใช่ไหม เขาเรียกว่า อย่างเงินมันบาปเงินมันร้อนเนี่ยมันก็เกิดจากการ เกิดจากการที่เอาใจเอาปากเนี่ยไปว่าร้ายเขานะ ถ้าเขาไม่ได้ทำถ้าเขาไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเนี่ยทุกคน นะก็ สิ่งที่เขาสาปแช่งสิ่งที่เขาว่าเขาด่าเนี่ยมันจะสะท้อนกลับ ไปตรงจุดเดิมนั้นแน่นอนนะนั้นแน่นอน ส่วนเขาจะคิดว่า เรา ส่วนเขาจะคิดว่าเราทำหรือไม่ทำอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่ความคิดเขาแต่ในความเป็นจริงในความรู้สึกในใจที่บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจเนี่ยนะทุกคน ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆนะเชื่อว่าคำสาปแช่งต่างๆนานาที่เขาเหล่านั้นหรือใครต่อใครด่ามาพูดมานะ ป้าเชื่อในกฎแห่งกรรมว่ามันจะย้อนกลับไปหาคนที่พูดนั้นทุกอย่างทุกคำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันธรรมดาต่อไปก็คือ เดินหน้าต่อไปนะเดินหน้าต่อไปส่วนใครอยากสาปแช่งนะคะทุกคนป้าบอกตรงๆเลยนะ คุณสาปแช่งมาเลย นะจริง คุณอยากให้เขาหนักเท่าไหร่แช่งมาเลย ไหมในสิ่งที่ป้าพูดเนี่ย คำพูดนั้นมันจะกลับไปหาคุณอย่างแน่นอน เพราะจุดจุดจุดทุกคน ไม่จะพูดอะไรเยอะไปกว่านี้นะแต่ป้าเชื่อในกฎแห่งกรรมตรงนี้ ถ้าในกฎแห่งกรรมตรงนี้
ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
บางคนก็บอก อะไรนะมีคอมเมนต์หนึ่งป้าเก็บเอาไว้ว่าป้าจะทำคลิปไม่ทำแล้วเดี๋ยวพูดเลยดีกว่าเขาบอกว่าไปเยี่ยมวันเว้นวันนี่รวยเนาะว่างั้น รวยนะไปเยี่ยมวันเว้นวันเพิ่นว่าในคอมเมนต์มีคอมเมนต์หนึ่งนะคือเอาจริงๆน่ะขนาดคอมเมนต์น่ะเขายังมั่วแล้ว นะ แค่คอมเมนต์ว่ารวยนะไปเยี่ยมวันเว้นวันนี้ก็มั่วแล้ว เพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาเปิดเยี่ยมวันไหนนะตามกฎระเบียบนะตามกฎระเบียบ นี่แค่นี้ก็โอ้โหแล้วคุณก็มั่วแล้ว ใจคุณก็มั่วไปใหญ่เลย ว่าจะทำเป็นคลิปซะหน่อยแคปไว้แล้วแหละ <laughs> แต่ว่าพูดในไลฟ์ ใครก็จะปล่อยให้ไปเยี่ยมได้ตลอดเวลาขนาดนั้นเขาก็มีเวลากันอยู่ ใช่ไหม ไปเยี่ยมแล้วก็คือไปเยี่ยมอ่ะ คือความคิดถึงความห่วงใยไปเยี่ยมแล้วอาจจะแบบไปครั้งนี้อาจจะไม่ได้ ก็แค่ซื้อของให้อะไรเงี้ยไม่ได้ฝากตังอะไรก็คือไปมันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ไป แล้วก็ไปเยี่ยม มันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหรวยนะไปบงไปบ่อยอะไรเงี้ยพอไปทีไรก็คนก็เต็มอยู่ คนอื่นเขาก็ไปเยี่ยมญาติเขาก็เต็มเหมือนกัน คน ไม่ได้ลงไม่ได้รวยอะไรก็ไปได้นะไปได้ มีสายมีป่วนเข้ามามีป่วนเข้ามาใช่ไหม ก็ค่อยว่ากันไปค่อยว่ากันไป ใช่ค่ะไม่ได้เยี่ยมมาทุกวัน ไอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ส่วนมากจะมีแต่คนมองว่าส่วนมากจะมีแต่คนมองในข่าวในอะไรก็จะมองว่า เป็นคนรวยมีเงินพร้อมเตรียมหนีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอ้บ้านก็หลังใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอะไรประมาณนี้นะจริงๆ อยากจะให้คนพวกนี้เนี่ย มาดูหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ โดยเฉพาะไอ้คนที่บอกบ้าน ที่แบบสร้างความรวยให้เราจากริมฝีปากนะทุกคนคนพวกนี้เนี่ยต้องมาดูให้เห็นกับตานะ จริงคนที่บอกว่ารวยอย่างง้นรวยอย่างนี้เนี่ยนะอยากจะให้มันเอาหน้าเอาตาสองตาเนี่ยแล้วก็ลากแขนลากขาแล้วก็มาดูเลยนะ ไอ้ที่ข่าวมันบอกไปว่าบ้านหลังละ500 ล้านบ้านหรูสุดอลังการเวอร์วังอย่างเงี้ยนะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าใส่ร้ายคนด้วยปาก จริงนะ จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยปากคุณเนี่ยโอ้โหพูดไปเรื่อยนะ สมเป็นปาก จุดๆเลย จริงๆอยากจะดึงลูกตาเข้ามาดูไงดึงลูกตามาดูลากแขนลากขาเข้ามาดูสิบ้านหลังละ500 ล้านเนี่ยโอ้โห พูดมาได้นะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านอีกอ๋อ คือสร้างแหละสร้างประเด็นให้เขามองว่ามีกระตงกระตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมนงเตรียมหนีได้สะดวกสบายอะไรประมาณเนี้ย คนพวกนี้เนี่ยสักวันมันก็จะมีจุดสิ้นสุดของมันอยู่นะจุดสิ้นสุดของมันอยู่ จริง เพราะคนที่พูดพวกนี้ก็คือคนที่ไม่ดูอะไรเลย ไม่ดูอะไรเลยแล้วก็หลับหูหลับตาพิมพ์ หลับหูหลับตาพิมพ์แล้วก็แต่ก็ยังว่าแหละส่วนมากเขาก็ดูทีวีกัน นะอย่างดู YouTube เนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็จะมีแต่คนที่ตามเรามาตั้งแต่แรกแล้ว เขาว่ารวยเนี่ยสาธุเลยว่าสาธุอยู่ค่ะแต่มันก็ไม่รวย <laughs> คนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่หาเงินสู้คดีอ่ะทุกคน นะเริ่มต้นจากคนที่หาเงินสู้คดีเริ่มต้นจาก ชาวไร่ชาวนานะและมีคดีขึ้นมานะแล้วก็ ต่อสู้คดีต่างๆนานาเนี่ยคุณจะคิดว่าจะเอาเวลาไหนมาร่ำมารวย นะนอกจากว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ เกิดมีคดีความอะไรอย่างเงี้ยโอเคนั่นคุณมองได้อยู่ว่าเขามีเงินมีทองใช่ไหมล่ะ นี่คือถ้าคิดตามเหตุตามผลง่ายๆนะถ้าคนมีเหตุผลเขาค่อยๆคิดกันแล้วก็ไม่ต้องไปตามกระแสอะไรมากเนี่ย คนที่เขารวยอยู่แล้วถ้าเขามีคดีโอเคคุณบอกเขาได้ว่าเขารวยเขามีเงินเขาพร้อมจะสู้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่คนที่มีคดีความจากการที่แบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ มีแค่กำลังใจมีแค่พลังเล็กๆเนี่ยนะคะแล้วก็ต่อสู้มาเนี่ยนะคนต่อสู้คดีอ่ะถ้ามันไม่ได้รวยจริงๆเนี่ยธรรมดาจนๆเนี่ยทุกคน มันจะหาโอกาสที่ไหนมารวยเดี๋ยวก็โดนร้องโน่นเดี๋ยวก็โดนร้องนี่เดี๋ยวก็ไปแก้โน่นแก้นี่อยู่โอ้โห คือถ้าคนแบบมีการศึกษามีวุฒิภาวะในการที่แบบ นะเขาเรียกว่า มี ไม่อคติอ่ะก็คงจะมองพอออกอยู่แล้วก็มามองความเป็นจริง มามองความเป็นจริงกันบ้าง แล้วก็วันนี้ก็เห็นคอมเมนต์ ใต้ข่าวใต้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนจริงก็เห็นว่าส่วนมากก็จะบอกว่ามันรวยมันรวยอะไรประมาณนี้อะนะ อยากจะให้พวกนี้มาดูอย่างเลยว่าไอ้ความรวยที่ปากคุณแล้วก็ปากพูดแล้วก็สมองคิดเนี่ยแต่ไม่ใช้ตาดูเนี่ย อยากจะลากลูกตาออกมาดูจริงๆก็บอกคือลากมาดูเลยว่า ในสิ่งที่คุณคิดน่ะมันจริงหรือเปล่าแต่คนพวกนี้ก็ไม่ใช่แบบแนวแบบอยากพิสูจน์ความจริงอะไรมากมายหรอกก็ไปตามกระแส ไปตามกระแส ใช่ค่ะป้าไม่ได้ใส่ใจหรอกแต่พูดถึงว่าคนที่ ใช้ปากของตัวเองเนี่ยนะทำร้ายคนอื่นเนี่ยนะ เขาเรียกว่า วจีกรรมใช่ไหมวจีกรรมนะ จริงๆอ่ะใจก็อาจจะไม่รู้จริงหรอกนะแต่ปากเนี่ยด้วยความที่อยากจะมีส่วนร่วมกับคนอื่นๆก็เลยพูดไปพิมพ์ไปเม้นไปอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นวจีกรรมนะจริงนะเขาอาจจะบอกว่าฉันไม่ผิดหรอกเพราะฉันพูดตรงนี้เพราะฉันเห็นตามข่าวอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ข่าวเขาออกอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพูดไปน่ะมันเป็นแล้วค่ะมันเป็นวจีกรรมนะมันเป็นวจีกรรม นะมันก็สะสมไปเรื่อยๆแหละคนที่เม้นในช่องข่าวที่เราไม่รู้ความจริงเนี่ยนะแล้ว แต่จะบอกว่าเม้นตรงกลางไว้ดีกว่านะเพื่อไม่เป็นบาปกรรมทำให้คนอื่นเขาต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรับ ผลร้ายมากกว่าเดิมอ่ะยิ่งเราไปซ้ำเติมเขาทั้งๆที่เราก็ดูแค่หน้าจอเราไม่ได้ไปดู ลึกๆเข้าไปมากกว่านั้นนะเวลาการที่จะเชื่ออะไรหรืออะไรก็ควรจะแบบตรงกลางไว้จะดีมากกว่ามันจะเป็นบุญกุศลมากกว่าแล้วก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรมกับเราด้วย ใช่ไหมเพราะเราดูจากข่าวเนี่ยอะไรอะไรก็คงจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่คนที่เรารู้จัก ไม่ใช่คนที่เราคุ้นเคยเราดูจากข่าวเนี่ยแต่ละคนเราไม่เคยรู้จักหรอก นะแต่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นด้วยหูดูด้วยตาอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ดูตามข่าวเนี่ยก็ เวลาเม้นเนี่ยป้าก็คิดว่าถ้าเป็นป้านะ เม้นตรงกลางไว้ก่อน เม้นตรงกลางไว้ก่อนเม้นในความให้รู้เลยว่า ให้เขาได้มีที่จุดที่ยืนบ้างอะไรบ้างพวกเนี้ยนะส่วนอันอื่นแล้วก็ตามเวรตามกรรมเข้าไปก็แล้วกัน ก็เราเป็นคนดูข่าวใช่ไหมล่ะ เราเป็นแค่คนดูข่าวอ่ะเราไม่ใช่คนที่เข้าไป รู้เรื่องลึก ในเรื่องจริงของแต่ละข่าวแต่ละข่าว ใช่ไหม แม่นบอขนาด นักข่าวจริงๆอ่ะก็ยังไม่ได้เข้าไปลึก ขนาดรู้ ทุกอย่างหมดหรอก ก็เข้าไปประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ทำข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ก็ ฮะคนดูข่าวก็จะมองว่า อะไรก็ได้ประมาณเนี้ย แต่ว่าเราอ่ะคนดูน่ะเราที่มีจิตใต้สำนึกที่ดีอ่ะ เอาง่ายๆเลยเราคิดแค่ว่าเราไม่ได้ไปล้วงลึกล้วง ตับไตไส้พุงเขาขนาดนั้นเราก็ไม่ได้เห็นไม่รู้จริงขนาดนั้นเราก็คือเม้นตรงกลางดีกว่าเพื่อความเป็นธรรมสำหรับทุกๆฝ่ายใช่ไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าคนที่น่าจะมีใจ มีใจที่แบบ เป็นกลางและเป็นธรรม